I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ มาดผู้นำเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยหนึ่งแข้งพูดปลุกใจเกมทุบสเปอร์ พูดปลุกใจเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลระบุก่อนหน้าเกมพบกับท็อตแนมสเปอร์นั้นจอร์จินิโอ วานัลดุมช่วยพูดปลุกใจทีมจนทำให้พวกเขาเก็บ3แต้มมาได้พร้อมชมเกิร์ติส โจนส์ที่มีการพัฒนาที่ยอดเยี่ยม เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าจอร์จินิโอ วานัลดุมกองกลางชาวฮอลแลนด์ช่วยพูดปลุกใจคนภายในทีมในช่วงก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่หงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะท็อตแนมสเปอร์ได้ 2-1 เมื่อวันพุธที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา ก่อนลงเล่นในนัดดังกล่าวนะครับลิเวอร์พูลกับสเปอร์มี 25 คะแนนเท่ากันทำให้หลายคนมองว่านี่เป็นนัดที่จะส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ในระยะยาวและสุดท้ายก็เป็นทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่ได้ 3 แต้มไปครอบครองโดยพวกเขามาได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมจากโรเบโต เฟอร์มิโน ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนก่อนเกมพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์จินี่ตะโกนดังลั่นตอนอยู่ในห้องแต่งตัวว่าห้ามเล่นห่วยแตกในครึ่งแรกกันอีกนะพวกซึ่งที่จริงเราก็น่าจะมีคนตะโกนแบบนั้นตอนที่อยู่ในห้องแต่งตัวในช่วงพักครึ่งอีกนะ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็เล่นได้แย่อีก 10-15 นาทีหลังจากนั้นคล็อประบุ กุนซือชาวเยอรมันนะครับกล่าวชมเคอร์ติส โจนส์มิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมว่ามีการพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมจนเล่นได้ดีในช่วงที่ผ่านมาบางคนอาจจะบอกว่าถ้าคุณอยู่กับลิเวอร์พูลคุณจะเติบโตอย่างรวดเร็วและผมก็ไม่ได้หมายถึงแค่ในระดับสโมสรแต่ผมหมายถึงการอยู่ในเมืองเมืองนี้เลย เคอร์ติสเป็นเด็กเพียงแค่อายุ 19 ปีคนหนึ่งจนกระทั่งถึงเวลาที่เขาลงสนามซึ่งที่จริงก็เป็นนักเตะวัยรุ่นทุกคนควรจะเป็นแบบนั้นในส่วนใหญ่แล้วเมื่อนักเตะอายุ 19 ปีแล้วนะครับคุณก็จะบอกว่าคนคนนั้นสามารถเล่นพลาดได้เป็นธรรมดาทุกคนสามารถทำพลาดกันได้มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรแต่พอพูดเกี่ยวกับวัยรุ่นแล้วเราก็ลืมนึกถึงเคอร์ติส โจนส์ไปเลยสื่อถึงว่าเคอร์ติส โจนส์จะอายุน้อยแต่เขาก็แทบไม่มีจังหวะการเล่นผิดพลาดให้เห็นเลย เพราะเราไม่ได้มองเขาเป็นเด็กอีกต่อไปแล้วทั้งที่จริงๆนะฮะเขายังเป็นเด็กคนหนึ่งอยู่เลยเขาต้องทำงานอย่างหนักต่อไปการทำงานอย่างหนักของเขาเขาก็ไม่เหลืองกับมันมากนักทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีและถ้าเขาทำอย่างนั้นได้แล้วก็อนาคตของเขาก็อาจจะสดใสสุดๆไปเลยล่ะครับก็อยู่ในมือเจอร์เก้นคล็อปนะสดใสแน่นอนนะฮะทำตัวดีๆขยันซ้อมเข้าไว้นะครับเคอร์ติส โจนส์อย่าไปมั่วสุมอย่างอื่นเหมือนเมสันกรีนวูดนะฮะ เจมี่ คาร์ราเกอร์ชี้จุดเหมือนของเจอร์เก้นคล็อปกับเซอร์เฟอร์กี้ เหมือนกันตรงไหนเจมี่ คาร์ราเกอร์นะฮะระบุสิ่งที่เหมือนกันของเจอร์เก้นคล็อปกับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันก็คือการที่ทั้งคู่เก่งมากๆจนประสบความสำเร็จได้นะครับไม่ว่าลูกทีมจะเป็นแบบไหนก็ตามโดยตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปสามารถนำลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงในทั้งที่สภาพทีมมีปัญหาบาดเจ็บเยอะกันสุดๆเจมี่ คาร์ราเกอร์ตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลยอดสโมสรศึกวงการพรีเมียร์อังกฤษกล่าวยกย่องเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมหงส์แดงว่าจะประสบความสำเร็จได้อยู่เสมอไม่ว่าขุมกำลังจะเป็นแบบไหนให้ได้ใช้งานซึ่งก็เป็นคุณสมบัติที่เหมือนกับป๋าเฟอร์กี้ท่านเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันตำนานกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลโดนปัญหาการบาดเจ็บเล่นกันอย่างหนักอาทิเช่นเวอร์กิล ฟานไดค์กองหลังคนสำคัญที่มีการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดจนต้องพักทั้งซีซั่นและโจโกเมสก็เดี้ยงตรงหัวเข่าจนต้องพักเป็นระยะเวลานานเป็นต้นแต่กระนั้นเจอร์เก้นคล็อปก็ยังพาทีมนำเป็นจ่าฝูงของลีกณตอนนี้ได้ เจมี่ คาร์ราเกอร์เปิดเผยนะครับว่าพอลองดูสภาพของลิเวอร์พูลในตอนนี้ที่มีเจอร์เก้นคล็อปเป็นคนคุมทีมแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ผมเชื่อเลยนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปคือผู้จัดการทีมที่จะประสบความสำเร็จได้กับทุกที่ไม่ว่านักเตะจะมีให้ใช้งานจะมีใครกันบ้างก็ตามเขาเป็นคนที่มีบุคลิกที่พิเศษสุดๆมันเหมือนกับตอนที่ป๋าท่านเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันคุมทีมอยู่เลยเขาเองประสบความสำเร็จกับทุกทีมที่เขาไปทำงานด้วย เขาได้ทำงานกับหลายทีมที่แตกต่างกันนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ยึดติดกับนักเตะแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะได้แชมป์มาครอบครองบางครั้งกุนซืออาจจะประสบความสำเร็จได้หากไปทำงานกับทีมใดทีมหนึ่งที่ถูกต้องถูกเวลาพวกเขาอาจจะมีนักเตะหนึ่งคนที่พิเศษเก่งเข้าขั้นมาจากนอกโลกหรืออาจจะมีนักเตะที่พิเศษแบบนั้นหลายคนแต่พวกเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จมากนักเมื่อไปทำงานกับที่อื่นในทางกลับกันกุนซือบางคนอย่างเจอร์เก้นคล็อปจะทำงานได้ดีกับทุกที่คุณลองดูผลงานที่เขาทำตอนที่อยู่กับไมนซ์ 05 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และลิเวอร์พูลในตอนนี้ดูสิที่จริงคุณอาจจะบอกได้ด้วยซ้ำนะครับว่ามันเป็นนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนต่างหากที่อยู่ถูกที่ถูกเวลาจนได้มาทำงานกับเจอร์เก้นคล็อปนะฮะ โชต้ารับอาการบาดเจ็บเข่าซ้ำซ้อนแต่จะขอ comeback ให้ไวที่สุด ดิโก้โชต้านะครับกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของลิเวอร์พูลยอมรับว่าอาการบาดเจ็บที่เข่าของเขานั้นเป็นเรื่องซับซ้อน โชต้าได้รับบาดเจ็บเข่านะครับหลังจากเกมเสมอกับมิดทิลแลนด์เมื่อสัปดาห์ก่อนโดยรายงานบอกว่าเขาจะต้องพักราวๆ 6-8 สัปดาห์เลยทีเดียวตอนนี้ผมได้รับการสนับสนุนจากทุกคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายกับอาการบาดเจ็บ มันยากกว่าเพื่อคุณต้องผิดหวังในฐานะแฟนและคุณไม่สามารถทำอะไรช่วยเหลือทีมได้เลยในสนามโชต้ากล่าวนะครับแต่ผมกำลังทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้กลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สิ่งต่างๆที่กำลังไปได้ด้วยดีนะครับแต่การบาดเจ็บก็เข้ามาซ้ำซ้อนอยู่เสมอดังนั้นพวกเราไม่สามารถเร่งรัดอะไรได้แต่ผมกำลังไปได้ดีและจะกลับมาลงสนามให้เร็วที่สุด ผลงานโดนใจมากคาฟูเจิมเทรนต์อนาคตแข้งบัลลังก์ดอร์ คาฟูตำนานแบ็คขวาทีมชาติบราซิลออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดาวเตะจากหงส์แดงลิเวอร์พูลจะเป็นผู้คว้ารางวัลบัลลังก์ดอร์ได้ในอนาคต คาฟูยอมรับว่าเขาได้ดูเทรนต์ลงเล่นในหลายครั้งแล้วและรู้สึกประทับใจกับฟอร์มการเล่นและการพัฒนาการอย่างมากผมสามารถเห็นความหลากหลายในตำแหน่งแบ็คขวาของเขาตำนานแข้งซัมบ้าบราซิลพูดถึงตัวเขาและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เขาไม่กลัวการเล่นเกมรุกการป้องกันก็ทำได้ดีเขาเป็นนักเตะการผ่านบอลได้อย่างสุดยอดและการยิงฟรีคิกได้อย่างยอดเยี่ยมเขาจะเป็นสตาร์ในฟุตบอลโลกครั้งต่อไป เขาสามารถทำให้ตำแหน่งแบ็คขวานั้นก้าวขึ้นไปอีกระดับได้ผมคิดว่าพวกเราได้เริ่มต้นเปลี่ยนมุมมองที่ผู้คนมองต่อตำแหน่งฟูลแบ็กกันแล้วมันไม่ใช่แค่คนที่ทำประตูน่าจะเป็นคนที่รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของโลกในปีนี้มันผิดไปทั้งหมดบางทีคนที่ไม่เคยได้บาลลังดอร์เพียงเพราะตำแหน่งของพวกเขาแต่ในทุกวันนี้ฟูลแบ็กก็มีส่วนสำคัญต่อการแข่งขันในฟุตบอลแล้วนะครับฉะนั้นแล้วผมมองว่าในอนาคตเทรนต์อาจจะได้บัลลังก์ดอร์ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับในวันที่ 19 ธันวาคมนะครับขอเชิญแฟนๆนะฮะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้และชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับซึ่งวันนี้เรามีศึกหนักนะครับนั่นก็คือการออกไปเยือนเซลเฮิร์ตพาร์คของปู่รอยซึ่งเคยคุมทีมลิเวอร์พูลของพวกเรามาช่วงหนึ่งนะครับโดยถ้าหากเราชนะเราก็จะเก็บ3แต้มและนำเป็นจ่าฝูงยาวๆไว้นะครับในช่วงปีใหม่นี้แน่นอนไปจนถึงปีหน้านะครับก็ต้องมาลุ้นช่วยกันนะครับสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลฉะนั้นแล้ววันนี้มาร่วมเชียร์ไปด้วยกันก็เข้ารายการ1 ทุ่มตรงนะครับสำหรับการเชียร์ไลฟ์สดและ reaction ของแอดมินนะครับเปิดของแอดมินไว้อีกช่องหนึ่งแล้วก็เปิดช่องฟุตบอลไว้อีกช่องหนึ่งนะครับเปิดของแอดมินไว้ในมือถือนะฮะเรามาร่วมเชียร์ไปด้วยกันและพูดคุยไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้นะครับช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ